สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาชม วัวนะครับ เป็นแม่วัวหัวโล้นครับ พร้อมย้ายบ้านนะครับ หาบ้านใหม่ นี่ที่กำลังออกมาแล้วนี่ นี่ แม่ไซส์ใหญ่ๆหัวโล้นๆครับเอา
มีลูกมัน ลูกคนนี้
ในลูกมัน
เนี่ย
แดงนะ
ตัวหน้าหนาเนี่ย
อ๋อตัวแดงนี่คือลูกมันครับ
เปิดกันแม่
เปิดแต่แม่ เอา แม่หัวโล้นไซส์ใหญ่ๆ จูงไปข้างล่างนั่นแหละ เอา นี่ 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 นี่คือลูกของเขานะครับนี่ เปิดแต่แม่นะครับ ตัวนี้เปิดไปที่ห้าสิบนะครับหรือว่าห้าหมื่น ผสมเจ้าไมเคิลไว้นะครับนี่ ผสมเจ้าไมเคิลไว้ตอนวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสามครับ นี่ แม่แดงแม่หัวโล้นไซส์ใหญ่ๆเอา สูงอยู่เนี่ย
ลูกเขาอยู่สี่เดือน
ลูกสี่เดือนบ่ อ่า อันนี้มันเป็นลูกไอ้ตัวไหนนี่
สติงเล
ลูกสติงเล
สติงเล
อืมเป็นลูกของสติงเล ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับลูก เปิดแต่ตัวแม่ เปิดไว้ห้าสิบครับวัวอยู่บ้านโคกยางตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาสอบถามครับไอ้เบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหกครับนี่ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ ดูครับดูลิงและแข้งขา หลังตรง ท้าย เมื่อคุณคุณนี่มัน ใส่หรือคุณ ท้ายสูงประมาณเท่าไหร่ตัวนี้ ท้ายสูง
ดูจากคนที่สูงคนสูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบแปดเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดอันนี้ก็เกือบร้อยห้าสิบบวกหรือเปล่า
ประมาณร้อยห้าสิบบวก
โอ้ ลูกสามในท้องนะครับสมเจ้าไมเคิลไว้ แต่เมื่อมันคุณคุณน่าจะผ่านรอบแล้วมั้งเนาะ นี่ยังไง <laughs> เอา ท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อืม กินหญ้าเก่ง
มีแม่ลูกอ่อน
<laughs> งามๆเลยนี่ แต่ทรงลูกเขาสวยมากเลยเนาะนี่เป็นลูกสติงเลนะนี่ อืม นี่งามๆเลยครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ